สวัสดีครับผม มาพี่น้องมื้อนี้เราสิพาลงไปเที่ยวภาคใต้พี่น้องแล้วเราสิพาไปเบิ่งไปชมวิวชมหยังพี่น้อง ไปครับผม มื้อนี้สิพาทัวร์ไปพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องทางบ้านเขาเจ้าก็สิเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องเป็นอุโมงค์ครับผมบ่มีโนนบ่มีหยังคือบ้านเราหลายครับ บ่มีทางขึ้นเขาคักนะมันเป็นเจาะเจาะทะลุหมดเลยครับผม ไปพี่น้องเรามากินข้าวครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแนวกิน มันเป็นลูกชิ้นพี่น้องลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา โอ้นี่น้องกินแต่แซ่บพี่น้องปลา อันละสามพันพี่น้อง สามพันสามพัน ไม้ละเก้าสิบบาทเด้พี่น้อง โอ้ยหนาวครับ หนาวแรง เรามาหาซื้อกาแฟกัน จั่งออกไปซื้อแนวกิน ซื้อกาแฟซื้อกาแฟ มันก็เป็นหม้องพักรถเป็นหม้องพักรถจั่งซั้น คือบ้านเราล่ะพี่น้อง หาแนวซื้อ กาแฟกาแฟ นี่เป็นโรงอาหารพี่น้องโรงอาหาร ไปครับผมเดี๋ยวเราซื้อกาแฟกัน อ่าพี่น้องเดี๋ยวเรากำลังสั่งอาหารอยู่ครับผม อาหารกดตู้นี่ไหมพี่น้อง
มันมันบ่แม่น
อืม
มันบ่แม่น น้องว่ามันบ่แม่น มันบ่แม่นใช้บัตรกะเทย
เดี๋ยว
มันคือหยอดบ่เข้า
รอกันไกลแล้วพี่น้อง อืมผมขอให้เช็ควะ
เกี่ยว
โอ้ข้าวตรงนี้นะ อืม ถามเพิ่นครับผมให้เพิ่นกดให้ ไป อ้าวรอรับ ร้านใดวะ
มันสิมีบอกหมายเลข
นี่พี่น้อง อืมเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวจะพามาชิมครับผม ซาซังเมียนสิเป็นจั่งใดไปเบิ่งเขาได้เราได้ใบมาแล้วเราก็มานั่งนั่งรอพี่น้อง รอให้เขาเจ้า กดนี่เอิ้นเบอร์ กำลังเผา อืมผมได้แล้วครับผมแต่ว่านี่ของแม่บ้าน เดี๋ยวเราสิพามาชิมพี่น้อง รอแป๊บครับผมนี่มาแล้วพี่น้อง อันนี้เป็น ต้มเนื้อพี่น้องต้มเนื้อเขาเอิ้นอิหยังบุ
ต้มเนื้อ
อันนี้เป็น ซาซังเมียนพี่น้อง
จิ้มจิ้มเอาไหมจ๊ะ
ผมเบิ่งเบิ่งเสือเบิ่งข้างใน อันนี้เป็นซอสของเขาครับผม มันเป็นเส้นครับผมเส้น โอ้ เกาหลีมักคักเดะพี่น้อง คือเป็นอาหารประจำเขาเลยเกาหลี ซาซังเมียนว่าซั้นชื่อเขา ข้าวปุ้นดำตั่วนี้บ้านเรา <laughs> มาพี่น้องมาชิมนำกันครับผม มาพี่น้องมาชิมนำกันครับผม ซาซังเมียน ไข่ซื้อต่างหากนี่
ใครซื้อเด้อ บ่ได้แถม
<laughs> ไข่ซื้อต่างหากนะพี่น้อง กิมจิชิมกิมจิพี่น้อง อืมแซ่บเนาะ อ้าว
กิมจิใหม่ แซ่บอยู่บัดกิมจิใหม่
อืมพี่น้องเส้นเหนียวเป็นเหนียว อื้อหือฮ้อน แซ่บบ่พี่น้องแซ่บ โดนๆได้กินแซ่บอยู่ครับ ปลาซังเมียน รสชาติมันแปลกๆครับผม บอกบ่ถูก มันต่างจากบ้านเราหลายเดะอันนี้ อืมไผมาก็ลองกินเบิ่งครับผม ซาซังเมียน อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ บ๊ายบายบ๊ายบาย
แซ่บจ้ะ จะฮ้อน
ขอชิมนะ
มันแห้งแล้ว
อืมแซ่บเลย บ้านเราแกงเส้นเนาะ แกงเส้นใส่เนื้อ
แกงเสียนเส้นเนี่ย
มาครับผม กินกันพี่น้อง
แต่แซ่บเท่าบ้านเฮาบ่แซ่บดอกจ้ะ
อยู่นี่ อยู่ของบ้านเราบ่ได้ดอก ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งวิวครับผม มีหยังเราสิถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง ไปครับผม กำลังกินก่อนให้กินก่อน เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวถ้าเก็บภาพภาพมาฝากพี่น้องโอ้เว้าบ่ถูกหนาวไปครับผม มาพี่น้อง มากินตำถาดครับผม
ตำถาดค่ะ
ไอ้ได้ครับผม มาครับไอ้ได้ครับผม นี่เบื้องหน้าตาพี่น้องมันจะแซ่บปะ
แกเมารถเมารถแห้ง
เมารถครับผมขี่รถไกลหลาย สองชั่วโมงกว่าสามอุ้ยบ่แม่นหลายชั่วโมงแล้วเนาะ เป็นจั่งใด อืม แซ่บครับผม
นั่นแหละแบบ
มามาพี่น้อง เราสิถ่ายรูปร้านให้เบิ่งครับผม อยู่แท่กูครับผมแท่กูแท่กูแดกู ไปพี่น้องมันสิยาว
ร้านพรเจริญ
ร้านนั้นบ่ร้านพรเจริญครับผม
อาหารตามสั่ง
อืมเดี๋ยวสิถ่ายรูปหน้าร้านให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บอยู่ มาครับผม อิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ทางในมันถ่ายบ่ได้หลายครับผม โอ้มันบ่เห็นตัวนี้ เขาเจ้าเปิดเพลงพี่น้องมันเลยถ่ายบ่ได้ เดี๋ยวสิถ่ายรูปลงให้เบิ่งครับผม ไปแล้วพี่น้อง นั่นแหละครับผมร้านเขาเจ้าแท้กู เดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวเห็น ภาพสวยๆเดี๋ยวสิเก็บไปฝากพี่น้อง เรากำลังสิกลับแล้วไปครับผม
ดาราช่องเลยสนุกนะ
เฮามาฮอดฟาร์มไก่พี่น้องเดี๋ยวสิเฮาแวะแวะฟาร์มไก่เฮามาลักไข่ <laughs> เดี๋ยวสิพา ย่างไปเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดไก่ไฮเทคนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้คลิปเป็นมั่วๆพี่น้องเที่ยวแล้วก็มาเบิ่งงานพร้อม ป๊าดเบิ่งเบิ่งไข่ ป๊าด มึงเตรียมตัวเลยแน่น <laughs> อันนี้บ้านเดียวกันครับผมคนบ้านเดียวกัน เลิกกระทาง ป๊าดเบิ่งไข่พี่น้อง เฮ้ยนี่พี่น้องเครื่อง ไข่มันแล่นมาเองพี่น้องนี่มันเขาว่าเขามาแพ็ค เจ้ากำลังเก็บอยู่ นี่ไม่ยิ่งอยู่นี่แหละพี่น้องไม่ยิ่งเก็บอยู่ทั้งนี้ ผู้ใต้อยู่ในคอก เขาท่าบ่ ให้เทคขนาด
จะลองปากอยู่นับถึง
อืม ทักทายแน่ทักทายแน่นี่
ไอ้คุณจอยลงมา
นี่น้องลาครับผมน้องเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่
ทำเก้าเหรอพี่
ก็เลยมาเล่นนำเพิ่นก็เลยสิถ่ายให้เบิ่ง
ว่าจอยจ้ะ
ไอ้ถ่ายให้เบิ่งหม้องอยู่หม้องเซาพี่น้อง <laughs> ไอ้ถ่ายให้เบิ่งของสังคมครับผม <laughs> นี่เบิ่งพี่น้องมือละนี่ แน่นอนบ่ อ่าผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งของพักของเซาพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งห้อง อันนี้ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์ให้เก่าครับผม ได้แล้วจะพาไปเบิ่งข้างในข้างใน นี่ เปิดไฟหมดเลยล่ะ อืมเดี๋ยวเปิดไฟกันพี่น้อง อ่าข้างนี้เป็น ห้องครัวของห้องครัว
มาไปหาหมอช่วยไหม
นี่ ฟาร์มไก่หม่องอยู่ก็ดีดิพี่น้อง
หนาวภูเขามาได้ผีก็จ้ะ
นี่ ห้องน้ำเครื่องซักผ้าอีหยังพร้อม เครื่องทำน้ำอุ่น น้องเปิดห้องนอนมั้งเนี่ยน้อง
ขออนุญาตด้วยค่ะพี่แนน
นี่ห้องนอน ห้องนอนก็ดีอยู่ดอกพี่น้อง
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ปัด มาถ่ายของเพิ่น
<laughs> เจ้าของมาอยู่พี่น้องเขามาหน่อยไทยได้นี่ นี่หมองอยู่หมองเศร้าผมเออ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปถามเงินถามเงินเดือนว่าเขาเจ้าได้จักบาทมาเถิดมาโดนบันไดแล้วนะไปพี่น้องนี่ครับผม
ทายคุณนะ
น้องที่เฮ็ดงานอยู่นี่ครับผม มาโดนปานใดแล้วก็
ห้าปีห้าปีจ้า
ห้าปี ได้เงินเดือนเท่าไหร่ปานใดแล้วอยู่นี่
อยู่นี่สตาร์ทแรกสองล้านห้าแต่ตอนนี้เพิ่นขึ้นให้ได้สามล้าน
สามล้านพี่น้องเก้าหมื่นพี่น้องประมาณตีกลมๆเลยเก้าหมื่นต่อเดือน ก็คือเห็นนะพี่น้องคือเห็นนั่นแหละเก็บไข่แพ็คไข่
เลิกแล้วเด้
จักโมงแล้วนี่
ลงงานเก้าโมง เลิกสามโมงครึ่ง
อืมเข้างานเก้าโมงเลิกสามโมงครึ่ง ดีแต่ว่า นี่ล่ะพี่น้องแรงงานในเกาหลีอีกงานหนึ่งเด้อ
มายืนอยู่หม้องขยะเด้เดี๋ยวนี้
ประมาณนั้นแหละครับผม คลิปนี้ก็สิส่ำนี้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวเราไป พองานอิหยังเดี๋ยวเราจั่งสิถ่ายให้เบิ่งครับผม
เดี๋ยวดิเพิ่นยังส่งไป
ไปแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ